สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้นะคะสิให้พี่น้องมาเบิ่งของแปลกค่ะพี่น้อง เพราะว่า แม่ไก่นะคะ กับลูกเป็ด หลายคนก็อาจสิสงสัยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ว่าเป็นหยังแม่ไก่คือได้เลี้ยงลูกเป็ดนะคะ นะคะ ความรักของแม่และลูกต่างสายพันธุ์ พอดีน้องเป็ดเขาบ่กกไข่ค่ะพี่น้อง เขาบ่ฟักไข่ ก็เลยให้แม่ไก่เอามาฟักให้ ผลออกมาก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ตัวเหลืองอ้อยๆนะคะ <laughs> สาวแจ๋มก็เลยว่ามันแปลกค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็คือความรักเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ถือว่าเป็นลูกของเขานะคะ หาอยู่หากินตามประสาไก่เอ้ยนะคะพี่น้องนี่นะจ๊ะ แม่ไก่กับลูกเป็ดนะคะ น่ารักดีค่ะพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ นี่นะคะ วิถีชีวิตของแม่ไก่กับลูกเป็ดค่ะพี่น้อง กำลังพาลูกหาอยู่หากินนะคะ นี่จ้า นี่แหละอยู่นาสาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรนี่แหละค่ะ เป็นตาฮักบ่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยววิธีนะคะฟักไข่นะคะ เดี๋ยวจั่งสิมาบอกมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ สาวแจ๋มก็เพิ่งเอ่อ เพิ่งเฮ็ดเป็นวิทยาทาน เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้สำหรับเจ้าของนี่ล่ะนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวนะคะสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะว่าเราเฮ็ดจั่งใดนะคะ